ท่านผู้ฟัง สมัยพุทธกาลนี่มีพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่มากมายหลายรูปด้วยกัน ต่างองค์ต่างก็มีลักษณะผิดแผกแตกต่างกันไป แต่ว่ามีอยู่องค์หนึ่งครับ ชื่อพระโลลุทายี องค์นี้มีความแปลกก็คือท่านติดอ่างครับ เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ พระโรอุทายีที่กล่าวถึงเนี่ยท่านมักจะมีความประหม่าอยู่เป็นปกติ แม้แต่เวลาแสดงธรรม ถ้ามีญาติโยมฟังอยู่ตั้งแต่ 2-3 คนขึ้นไปก็ชักเทศน์ไม่ออกแล้ว พอคิดจะพูดคำนี้ก็ไพล่ไปพูดคำอื่นอยู่เสมอ เรื่องของพระโรลิโรทายีที่ว่าพูดผิดเนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญอยู่ในหมู่ของภิกษุทั้งหลาย จนความทราบไปถึงพระบรมศาสดา พระองค์ก็เสด็จมาแล้วก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระโรหุทายีนั้นเป็นผู้ที่มีนิสัยอย่างเนี้ยติดมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ภิกษุทั้งหลายก็ทูลถามว่าแล้วเรื่องปางก่อนของพระโรรุทายีเนี่ยเป็นอย่างไรหรือพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ตรัสเล่าให้ฟังว่า ในสมัยอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีบุตรพราหมณ์คนหนึ่งมีชื่อว่าโสมทัต เมื่อโสมทัตกลับจากศึกษาศิลปศาสตร์ในเมืองตักกศิลาแล้ว ก็เข้าไปถวายตัวอยู่กับพระเจ้าพรหมทัตจนเป็นที่โปรดปรานของพระราชา และพระราชาก็ไว้วางพระราชหฤทัยมาก ถึงขนาดแต่งตั้งให้เป็นมหาดเหล็กผู้ใกล้ชิดอยู่ ต่อมาพราหมณ์ผู้เป็นบิดาของโสมทัตก็มาหาลูกชาย เพื่อขอให้ช่วยทูลขอโคจากพระราชา เพราะว่าโคที่เลี้ยงอยู่สองตัวนั้นตายไปตัวหนึ่ง ฝ่ายลูกชายก็เห็นว่าตัวเองก็เพิ่งรับราชการมาได้ไม่นาน ครั้นจะเข้าไปทูลขอโคด้วย ตนเองก็เกรงว่าจะเป็นการไม่สมควร ก็เลยบอกพ่อบอกว่า พ่อ เรื่องเนี้ยฉันอยากให้พ่อเป็นคนเข้าเฝ้า แล้วก็ทูลขอพระองค์ด้วยตัวเองนะ ถึงแต่นั้นอาศัยที่ลูกชายรู้นิสัยผู้เป็นพ่อดีว่าเป็นคนชอบประหม่ามักจะพูดอะไรผิดพลาดอยู่เรื่อย ก็เลยบอกกับพ่อไปอีกว่า แต่ก่อนที่พ่อจะเข้าเฝ้าพระราชาเนี่ย พ่อจะต้องฝึกซ้อมพิธีเข้าเฝ้า แล้วก็จดจำคำที่จะกราบทูลให้คล่องแคล่วซะก่อนนะ พ่อจะได้ไม่ผิด ว่าแล้วก็พาพ่อเข้าไปที่ป่าช้า ผูกฟ่อนหญ้าให้เป็นหุ่น แล้วก็สมมุติให้ฟ่อนเนี้ยเป็นพระราชา ฟ่อนนี้เป็นเสนาบดี เอาไปตั้งเรียงเรียงแล้วก็สอนกิริยาท่าทางแล้วก็การพูดบอกว่า เวลาพ่อเข้าไปหาเสนาบดี ให้ทำกิริยาอย่างนี้นะ พูดอย่างนี้ เมื่อเข้าไปเฝ้าพระราชา ก็ทำกิริยาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็กราบทูลว่า ขอพระองค์จงมีชัยชนะแก่ข้าศึกเสมอไปเถิดพระเจ้าข้าแล้วก็กราบทูลต่อไปบอกพ่อต้องบอกอย่างนี้นะ หลังจากที่บอกว่าขอพระองค์มีชัยชนะแก่ข้าศึกเสมอไปเถิด แล้วก็บอกว่าแต่สมมุติเทวาสข้าพระบาทมีโคสำหรับไถนาอยู่สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งได้ตายซะแล้ว ขอพระองค์ได้ทรงโปรดพระราชทานโคตัวที่สองให้แก่ข้าพระบาทเถิดว่าอย่างนี้นะพ่อ พราหมณ์ก็ฝึกซ้อมจนคล่องดีแล้ว โสมทัตก็เลยให้พราหมณ์ผู้พ่อเนี่ยถือเอาเครื่องบรรณาการเข้าไปเฝ้าพระราชา ส่วนตัวเนี่ยไปเฝ้าอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพราหมณ์ไปถึงก็จัดแจงถวายเครื่องบรรณาการ แล้วก็กราบทูลว่าขอพระองค์จงมีชัยชนะแก่ข้าศึกเสมอไปเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาก็หันมาตรัสถามสมทัตบอกว่า เอ๊ะพราหมณ์คนนี้เป็นอะไรกับเธอ เป็นบิดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าค่ะ แล้วเขามาเพื่อประสงค์อะไร เวลานั้นพราหมณ์ก็นึกถึงคำที่จะกราบทูลตามที่ได้ฝึกซ้อมเอาไว้ว่า จะต้องกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทวราช ข้าพระบาทมีโคสำหรับไถนาอยู่สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งได้ตายเสียแล้ว ขอพระองค์ได้ทรงโปรดพระราชทานโคตัวที่สองให้แก่ข้าพระบาทด้วยเถิดว่าอย่างนี้นะพ่อ พราหมณ์ก็ฝึกซ้อมจนคล่องดีแล้ว โสมทัตก็เลยให้พราหมณ์ผู้พ่อเนี่ยถือเอาเครื่องบรรณาการเข้าไปเฝ้าพระราชา ส่วนตัวน่ะไปเฝ้าอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพราหมณ์ไปถึงก็จัดแจงถวายเครื่องบรรณาการ แล้วก็กราบทูลว่า ขอพระองค์จงมีชัยชนะแก่ข้าศึกเสมอไปเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาก็หันมาตรัสถามโสมทัตบอกว่า เอ๊ะพราหมณ์คนนี้เป็นอะไรกับเธอ เป็นบิดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าค่ะ แล้วเขามาเพื่อประสงค์อะไร เวลานั้นพราหมณ์ก็นึกถึงคำที่จะกราบทูลตามที่ได้ฝึกซ้อมเอาไว้ว่า จะต้องกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทวราช ข้าพระบาทมีโคสำหรับไถนาอยู่สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งได้ตายซะแล้ว ขอพระองค์ได้ทรงโปรดพระราชทานโคตัวที่สองให้แก่ข้าพระบาทด้วยเถิดว่าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เข้าไปหน้าพระที่นั่งแล้วก็กราบทูลออกไปอึกข้าแต่มหาราชเจ้าข้า ข้าพระองค์มีโคอยู่22ตัวสำหรับไถนา ตัวหนึ่งได้ตายซะแล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดรับโคตัวที่สองไว้เถิดพระเจ้าค่ะ เนี่ยเห็นไหม ความประมาทพาให้พลาดพลั้งจนได้ ขนาดซ้อมอยู่ตั้งนานก็เอาเข้าจริง ๆ ก็ผิดจนได้ แทนที่จะขอโคกลับเป็นถวายโคเสียก็ทำเอาคนที่นั่งอยู่ด้วยนี่หัวเราะกันงอหายทีเดียว แม้แต่พระราชาเองก็อดที่จะทรงพระสวนไม่ได้ ก็แกล้งตรัสกับสมทัตเป็นสัพยอกว่า ว่าไงสมทัตโคที่บ้านเธอคงจะมีเหลือใช้ละมั้ง สมทัตก็หัวไวก็เลยทูลต่อไปว่า จะมีมาก ถ้าพระองค์ทรงพระราชทานนะพระเจ้าค่ะ พระราชาก็รู้สึกชอบพระทัยในคำตอบ ก็ทรงพระราชทานโคให้6ตัว พร้อมทั้งเครื่องประดับสำหรับโค แล้วก็บ้านที่อยู่ให้แก่พราหมณ์นั้น เพื่อเป็นรางวัลแก่โสมทัต หลังจากนั้นพระบรมศาสดาทรงนำชาดกแต่อดีตกาลมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้ว ก็ตรัสเป็นการสรุปบอกว่า พราหมณ์ในครั้งนั้นน่ะได้กลับมาเกิดเป็นพระโรรุทายีที่ติดอ่างรูปนี้ ส่วนโสมทัตก็กลับมาเกิดเป็นเราตถาคตในบัดนี้ จากชาดกเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าความประมาทและความตื่นเต้นนี้ สามารถทำให้พูดพลาดพลั้งผิดพลาดได้ ง่ายๆ บางคนประหม่าเมื่ออยู่ต่อหน้าคนมากๆ หรือว่าต่อหน้าคนสำคัญสำคัญ ถ้าเรารู้จักทำใจว่าเขากับเราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก เพราะก็เป็นธาตุสี่เหมือนกัน แก่ เจ็บ ตายเหมือนกัน ไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลย ก็ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และอาการประหม่าก็จะหายไป คนที่ชอบประหม่าและตกใจง่ายนี้ ถ้าเราจะสืบสาวหาสาเหตุก็พบว่าเกิดจากใจที่หวั่นไหวขัดความเชื่อมั่นในตัวเอง วิธีแก้ไขก็คือต้องหมั่นฝึกใจให้เข้มแข็งแล้วก็มีสมาธิอยู่เสมอ ท่านอาจจะใช้วิธีฝึกง่ายๆ เช่น ใช้สติคอยตามดูลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้าเวลาไหนก็ให้รู้ตัว หายใจออกเวลาไหนก็ให้รู้ตัว ให้พยายามประคับประคองความรู้สึก ให้รู้เฉพาะลมหายใจอย่างเดียว อย่าไปเกาะเกี่ยวอารมณ์อื่น อารมณ์อดีตอนาคตตัดให้หมด กำหนดแต่ปัจจุบัน เมื่อฝึกอยู่เสมอสมาธิก็จะเกิดขึ้น เมื่อมีสมาธิมั่นคง จิตใจก็จะไม่หวั่นไหวเหมือนแต่ก่อน และเมื่อถึงเวลานั้น ท่านก็จะไม่มีอาการประหม่าแล้วก็ตกใจง่ายอีกต่อไปครับ